ครับผมก็สวัสดีครับผม ในเรื่องจากกลการเกษตรนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็เดี๋ยวสิพามาเบิ่งวิธีการเบิ่งข้อทลายครับ มือใหม่เนาะ สมมติว่า ท่านที่ยังไม่รู้ครับ สังเกตวิธีการสังเกตอันดับแรกก็นี่ครับ ให้สังเกตตรง ก้นทลายครับอันนี้สิเป็นก้นเนาะอันนี้สิเป็นทางข้อ ทางก้นก็สิบ่มีขวนนะพี่น้องเป็นทางขวนทางลุมทางนี้สิเป็นทางก้นครับสังเกตเบิ่งว่ามันเบี่ยงไปทางใดครับ ก้นทลายนะครับพี่น้อง คือตัวนี้มันสิเอียนๆออกมาฝั่งขวาครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นทาง ครับ เป็นทางค้ำทลายต่อไปเนาะของตัวบน นี่ครับ ก้นมันเอียนมาทางขวาแสดงว่าข้อมันก็สิอยู่ทางซ้ายครับ นี่มันสิอยู่ทางซ้ายนี่ครับคอน นี่ครับเวลาสอดเขี้ยวแล้วก็สอดเข้าไปตรงนั้นครับ สอดเข้าไป นี่ครับ วิธีสังเกต บางต้นก็สิอยู่ทางซ้ายบางต้นก็สิอยู่ทางขวาครับต้องสังเกตเบิ่งนี่แหละครับเป็นหลักเลย ก้นทลาย แล้วก็ทางปามเหนียบครับ สังเกตทลายถ้า ทลายตัวนี้สีอ้าออกทางนั้นเหนียบก็แสดงว่า นี่แหละครับข้ออยู่ทางเหนียบครับ ทางนี้สิเป็นทางปั๊ม ถ้าบางอย่างเนี่ยก็สิมีทลายค้ำครับมันก็สิบังถ้ามีหลายทลายก็บดบังครับ วิสัยทัศน์ ถ้าก็ต้องเปิดก่อนพี่น้องเปิดขึ้นไปก่อน เปิดขึ้นไปหาทลายก่อน ยกตัวอย่างครับ สมมติว่าต้นนี้เนาะ ที่บ่เห็นข้อทลาย นี่อันนี้คือทางปาล์มบังครับ ลางต้นก็จะมีหลายครับมีเต็มไปเลยเนี่ยบ่เห็นทลายเลยก็มี ถ้าต้องไล่เปิดออก เปิดมาแล้วตัวนี้สิเหลืออยู่ทางค้ำอันหนึ่ง นี่ครับวิธีกอกะ ต้องสอดเข้านี้ครับสอดเขี้ยวเข้าไปฝั่งนั้นหรือฝั่งนี้ก็ได้ ให้ติดต้นที่สุดครับ ให้มันสั่นได้ที่สุด สอดไฟหูนี่ครับ แล้วก็ดึง ลักษณะการดึงก็ดึงออกมาเบี่ยงๆครับ ถ้าไล่อย่างนั้นก็ต้องเบี่ยงๆออกมาฝั่งนี้ หรือว่าดึงไปทางบนก็ได้ แต่แล้วแต่ จังหวะครับแล้วแต่บางต้นมันก็ บิดซ้ายบิดขวา ต้องหาจังหวะ หาเหลี่ยมครับพี่น้องหาเหลี่ยมให้เหมาะสม เดี๋ยวผมสิมาสอดตัวนี้ให้เบิ่ง เคียว MI เหมือนเดิมครับ รับคมมานิดหน่อย <laughs> ใช้งานรอบที่สองครับ แต่รับคมหินอ่อนมาหน่อยหนึ่ง นี่ลักษณะเคียวก็ ถ้าเอาหันหน้าเข้าทะลายแนวนอนพี่น้อง เราก็ต้องเบี่ยงออกมาพี้ องศาก็ประมาณข้างๆ เกือบข้างต้นพุ้นละ ประมาณนี้ เพื่อสิสอดเคียว ครับ เดี๋ยวสิสอดไปให้เบิ่ง สอดให้สุดเลยครับ ลักษณะการสอดเคียว ประมาณนี้ครับ ก็ดันไปกันให้สุดเลย ครับ อุบัติเหตุเล็กน้อย เอ้า องศาประมาณนี้ครับ ดึง นี่ครับ นี่ก็เป็นต้น แล้วก็ดึงเบิ่งครับ ดึงมือเดียวครับพี่น้อง ขาดบ่ นี่ อันนี้เข้าลึก ถ้าเข้าลึกก็จะขาดไปเลยครับ ถ้าเข้าบ่ลึกก็ต้องมาซ้ำ กระโน้มลงเลยครับ ดึงให้หล่นลงเลย ประมาณนี้ครับ นี่ก็สุกพอสมควรอยู่ โลนก็มีครับ ทะลายก็บ่ค่อยใหญ่ครับพี่น้อง ปุ๋ยบ่ค่อยหลาย ส่วนมากก็ใส่เป็นอินทรีย์ครับ แต่ว่าปุ๋ยเคมีก็ต้นละโล 2 โลก็จบแล้วครับ มีโบรอน โบรอนก็ต้นละซ้อน สองซ้อน สามซ้อนครับ ปีนี้ใส่ไปสามสี่ซ้อน มันงดมาปีหนึ่งแล้วครับ เลยใส่เผื่อไว้เลย แต่ว่าเขาก็ว่าบ่จำเป็นครับ นี่ ยางทะลายนี่ครับ ทะลายนี่สิมีทางบังอยู่ เดี๋ยวลองสอดเบิ่งที่เขาบ่ สอดดูครับ มือเดียวกันอย่างเนี้ยครับ มีเบียงจังหน่อย นี่ อันนี้คือยังยาวอยู่ครับพี่ ยังตัดยาวอยู่ทาง สอดเท่ากับสอดแบบเก่าครับ แต่ตัวนี้ยังยาวอยู่ เพราะว่าใส่มือเดียว ผมก็รีบดึงเกินครับ นี่ครับ มันสิติดทลายแน่อยู่ ต้องแต่งจักหน่อยครับ แต่งให้สั้นลง สอดปาดแต่งออกครับจักหน่อย เดี๋ยวลองดึงเลยครับ นุ่มๆ จักหน่อย สอดเบิ่งครับ ชึบ ที่เดิม โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ครับ นี่ พอได้ พอได้ เรียบร้อย ครับ ประมาณนี้แหละครับผม เอา ตัวไหนก็ใหญ่อยู่ เดี๋ยวตั้งกล้องให้เบิ่งครับพี่น้อง ยาวๆ แล้วครับ นี่ก็เริ่มตัดแล้วครับ เริ่มตัดมาได้สองแถวแล้ว อ่ะ โอเคครับผม ตัวนี้ก็สูงแน่ครับ ตัวนี้ประมาณ 3 เมตรครับ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย กำลังสิมาโชว์เผาโชว์สกินดีๆ <laughs> เอาเกี่ยวออกบ่ได้ครับ คันต้นมันเฟื่อนมันไหลครับพี่น้อง ต่อตอดว่างั้นนะ ฮังก็บ่ใหญ่ดอกเนี่ย มายืนอยู่นี่ครับนี่ แล้วบ่กล้าไปไกลปานใด หาวิธีอยู่ครับ ใช่ล่ะ เห็นอยู่บ่พี่น้อง ฮังต่อ ต่อหัวเสือนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมสิชี้ให้เบิ่งครับ นั่นน่ะ นั่น มองปลายนิ้วผมเนี่ย นี่ มันจอบอีกแล้ว <laughs> เห็นบ่พี่น้อง ปุ่มเต็มฮังมันอยู่นะครับ เหตุการณ์ไม่คาดคิด เดี๋ยวเกี่ยวออกจะได้ครับ ก็ไม่เอาเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ครับ กำลังสิจัดเท่าไหร่เนี่ย โอ้ กำลังว่าสิตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่ง ได้มาวันหนึ่งครับนี่ คือขา ปึ๊บ ก็มันนี่แล่นอ้อมไปพุ่นครับ ปุ๊บ ไปฮอดพุ่นครับ จังเศร้าเลย โอ้ ตาย <laughs> เดี๋ยวให้ผู้ซอยมาก่อน ถาผู้ซอยก่อน ผู้ซอยกำลังไปเอาเฟืองอยู่ เดี๋ยวมาเฮ็ดควนไล่มันหนีก่อน บ่ได้ครับ อสรพิษอันตรายมากครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนกับเผิ้งครับพี่น้อง เผิ้งฮังใหญ่เอาเมือล่ะ มันใหญ่นี้แล้วครับพี่น้อง ฝนตกฝนใหญ่ห้ำใหญ่นี้แล้วครับ ผมตัดเอาอยู่นี่นะ ได้แต่ฮังครับ บ่ได้น้ำดอก เผิ้งหลวงครับ บ่ฮู้ว่าใหญ่ไปไสนี่ บ่ฮู้อยู่ครับนี่ ต้องเบิ่งดีๆครับผม ยามเนี่ย โอ้ อันตราย ปกตินี่บ่ค่อยมีครับ เพราะว่าผมบ่ได้ตัดสู่ต้น ถ้าปาล์มออกหลายนี่มันได้ตัดสู่ต้นครับ แล้วก็บ่ฮู้ว่าต้นใดว่าเขาสิอยู่เนาะ เพราะว่าเฮาตัดสู่ต้นเฮาต้องโดนแท้ๆครับผม เพราะว่าปาล์มมันออกหลาย <laughs> ปาล์มออกทุกต้นครับพี่น้อง มันต้องดึงสู่ต้น ต้องโดนครับ ต้องเบิ่งดีๆ โอ้ อันตราย ยังเจ็บแสบๆอยู่พี่น้อง ปีกายก็โดนไปสองครับ สองแม่ บวมครับ เพื่อสีเศร้าดิบวมเป็นอาทิตย์ คัน ถ้าคนแพ้นะ โอ้ ยังอันตรายครับ เบิ่งดีๆเด้อพี่น้อง นี่ครับ ปาล์มปลูกไว้ ขุดมาปลูกครับตัวนี้ บ่แม่นพันธุ์ซื้อดอก คือเป็นแห้งๆ ต้น ทั้งแห้งทั้งเขียว เขียวทั้งเขียวทั้งแห้ง นี่ครับพี่น้อง เขาก็งามปะ น้ำก็เอาจะเอเจะ ฝั่งนี้เขียวดีอยู่ ก็สิขุดมาไว้อีกครับ มาซ้ำไว้ เพื่อสิมาซ่อมนะครับ ปลูกคู่กันไว้เลย ต้นใดตายก็ดึงออก โอ้ มันนะครับพี่น้องมื้อนี้ เอ้า รายใหญ่คอสั้น ใส่ปุ๋ยบ่ถืกสูตรบ่ ประมาณ 20 โลกว่า เอา มาเบิ่งอีกครับพี่น้อง หลังถืกต่อไล่ <laughs> จัดการไปเรียบร้อยแล้ว หาเครื่องมาสูงบ่มี เสียบ บ่มีบ่ เห็นบ่ โอ้ ได้ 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 ได้บ่ เอาเบิ่งซอยกัน พอได้บ่
จัก ได้อยู่ดอก เจเลดเอาอยู่ซั่น บ่จั่งใด๋จนสุกเลย
แกงกับปลาไปแล้ว เดี๋ยวขี่รถมาเดี๋ยวหาตัวบ่เห็น มันมีเห็นอยู่ด้วยนะ โอ้โห มีอยู่ ทางนี้มัน
ทางเทิงสิเป็นทางหยังก็ ทางมิมบ่
มิม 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 หวังว่าจะไม่มีต่อ เขาข้อบ่ได้ผ้าหลัง มาเบิ่งผ้าหลังครับ มันก็ยืดอยู่ ข้อสั่นแน่ ลงทั้งสองเลยครับ อีกตัวหนึ่ง ตกใจ <laughs> ลืมเนี่ย ตัวนี้ออกหลายอยู่ มีเจ้าของอยู่ บางว่าสิบ่มีเจ้าของ
เกือบถืกหัว
โอเค แต่ฝากด้วยครับ มือกล้อง นิดหน่อย สุกไหมเนาะ สุก ไม่สุกเท่าไหร่ บ่เต็มที่ อีกนิดหน่อย ซ้ำ ซ้ำ ขาดเลย เอาหมูลงกับผ้าหลัง
อันนี้สุกเต็มที่ หน่วยสีอย่างนี้ สีส้ม สีส้ม สีแดง อันนี้ประมาณ 20 กว่ากิโล
บ่เขา ผ่าหลัง ข้อเสียผ่าหลังมันก็ เฮ็ดให้ต้นมันน้อย ปลายมันสิแหลม แล้วก็จำเป็นต้องผ่า แล้วข้อมันสั้น เนี่ยมันเปียกมันเหมือน
หน้าคมเบิด สงสัยคมคนเบิด
นี่ครับ หินลับ หินลับเขี้ยว อันนี้เป็นหินอ่อน แล้วฝั่งนี้ขี้ยับ เด็กน้อยเอาสีเทียนมาขีดใส่ <laughs> เด็กน้อยเอาไปเล่น อ่ะ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ